พื้นที่ตรงนี้น้อยคนที่จะได้เข้ามา ถ้าไม่เต็มใจ เสียงปืน เสียงระเบิด เสียงร้องไห้ มีให้ได้ยินแทบทุกคืน พวกผมกับเพื่อนๆ ที่นี่ เลือกจะเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน ไม่อยากให้ใครรุกราน ไม่อยากให้ใครสูญเสีย แต่ลึกๆ แล้ว ไม่ว่าฝั่งไหนก็ไม่ได้อยากให้เกิดการปะทะหรอก ทุกคนแค่อยากกลับบ้าน อยากไปหาพ่อแม่ ครอบครัว แต่ในสนามรบ ความหวังของพวกเราไม่มีค่า คำสั่งจากใครบางคนที่ไม่เคยรู้จักความสูญเสีย เมื่อผลประโยชน์ของคนเป็นใหญ่สำคัญกว่าชีวิตของพวกเรา สุดท้าย ผมก็ไม่ได้กลับออกไป ผมเต็มใจปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดหัวใจ แต่ถ้าใครใช้ชีวิตพวกผมเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ขอให้รู้ไว้ว่า วิญญาณอย่างผม จะเป็นเงาตามท่านไป ยันชั่วลูกชั่วหลาน